แต่ละตัวเอาเข้าไปประสาทแดกแล้ว
อ่า TikTok I give you นะครับ โอ้ยตาย เป็นผม ผมเจอแบบนี้ผมก็ปวดหัว
เครื่องหมายฮาติ๊กตอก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 ติ๊กต้อง
ไออะไรนะ
I have ซอยจุ
I have ซอยจุ๊พ่อมึงนั่งแดกไปเลยแต่ทีเนี้ย
เอามะนาว เอาอันนี้เลมอน เลมอนมะนาว เออคนละอัน โนไหม โนไหม <laughs> เฮ้ย แหกปากแล้วตัดจบดีว่า เฮ้ย พูดไว้แปดสิบแปดรอบแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทำสักทีเลยเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับ ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้าน จะส่งมีมมาแชร์มาร่วมสนุกกันนะครับ ซึ่ง ผมโคตรชอบรายการนี้เลย <laughs> โอเค คลิปวันนี้มันจะเป็นยังไง ไป นี่เลยครับพี่ฟิล์มเชฟกระทะหลุดเอ่อ อันนี้ spoil มาตั้งแต่แคปชั่นเลยเหรอ อ่ะนั่นแหละ น่าจะเป็นตามนั้นนะครับ อืม โอเค ผมเข้าใจความรู้สึกน้องแล้วนะครับ เวลาที่น้องๆโดนผม spoil ถึง ถึงผมจะไม่ตั้งใจก็เถอะ ผมแค่เดานะครับ <laughs> แต่อันนี้ spoil มาเป็นแคปชั่น ไปอยู่วันจันทร์ด่วนก่อนโดนลบหืม ดูได้ไหมอ่ะ ด่วนก่อนโดนลบงั้นหรือ อืม โอเค มันลงหลุม ใช่ไหม โอเค มัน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 ลงหลุม คอมเมนต์อ่ะ เอ่อ มีแต่คนขำนะครับ อันนี้ก็คุยเพลินเกินฝากด้วยครับพี่ชีวัตที่มีแว่น OPHTUS กับ Spy X Family โอเค เพราะฉะนั้น แต่ช้าก่อน เพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ตอนนี้ OPHTUS Go Inter ไป collab กับ Spy X Family โดยมีแว่นสไตล์น้องอาเนีย และก็แว่นดำ และก็สินค้าอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปิดตาอุ่นๆ ปิดแล้วหลับสบาย รีบๆหน่อย เพราะว่าของมันหมดไวมาก ใช้โค้ชชีวาสลด หนึ่งร้อย บาท อ่าเหมือนเคยดูแล้ว อันนี้เคยดูแล้ว น้องบิ๊กธนากร no caption อ่ะฮะ เป็นปริศนา เอามะนาวเอาอันนี้เลมอนเลมอนมะนาวเออคนละอัน โนไหม โนไหม <laughs> เฮ้ยแหกปากแล้วตัดจบดีว่า เฮ้ย พูดไว้แปดสิบแปดรอบแล้วนะครับแต่ยังไม่ทำสักทีเลยเนี่ย ต้องมีสักวันแล้วล่ะแหกปากแล้วตัดจบเนี่ย อ่ะเมมไว้ก่อนเมมไว้ก่อนแหกปากแล้วตัด จบ โอเค น้องเรคุงภาคซะเสียแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นปลอระวังหูแตก มางี้อีกแล้วเหรอ คุณสาหัสได้ภาคดราม่าน้ำตาไหลด้วยครับ พี่สหัสขอบคุณนะครับแต่อ่ะผมดูก่อนแล้วกัน Girl Band Cry ผมเห็นแค่นี้ผมก็รู้ละ
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน มีอะไรนะครับ คุณโมโมกะคะ อะไร คือว่าฉันไม่ต้องหาห้องน้ำให้ฉันแล้วก็ได้ค่ะ อย่านะไม่นะอย่าพูดแบบนั้น อย่าไม่นะ ใช่แล้วค่ะ คุณโมโมกะ โอ้ไม่นะไม่อย่าพูด มันลาดไปเต็มกางเกงเลยค่ะ
<laughs> โอเค ไอ้ท่อนหลังเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าติดเพลงพี่ตูน <laughs> อ่าโอเคโอเค ช็อตนี้เอ่ออืมถ้าจะไม่ผิด นางเอกของเราน่าจะสารภาพอะไรสักอย่างเนี่ยกับ ผมดูมาตั้งนานผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นหัวหน้าวงวะเนี่ยน้องจอห์นสมิธอ่ะโอเควันนี้ผมไม่ใส่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคลิปน้องจอห์นสมิธนาที กว่า
Excuse me, brother. Hey, hey quick question, man. Uh, I'm looking for the uh, the <laughs>
อืม เอามีคำถามจะถามแล้วก็ถามว่าอา อา อา
Uh, excuse me. Um, you know where I can find the uh, the Hong Kong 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 Kong?
เออ
Uh, I'm looking for the the Hong Kong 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 Kong.
อ๋อจะหา สถานที่ที่ชื่อว่าฮัง
The the, the Hong Kong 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 Kong.
กุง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  เอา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 
Yo, bro. Excuse me. Uh, quick question, man. Um, I'm looking for the uh, the Hong Kong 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 Kong.
The, the what?
The Hong Kong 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 Kong.
The who?
The Hong Kong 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 Kong.
What the hell are you talking about?
The Hong Kong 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 Kong.
The Hong Kong
Hey, excuse me, brother. Uh, a quick question, man. Um, you know where I can get the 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 the
เออ
the
เออ
the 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 Hold on. What? The the
โอเค ผมรู้ว่ามันคือคอนเทนต์นะครับแต่ มันจะมีอีกอันนึง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ มันจะมีคำคำหนึ่งที่บอกว่า เวลาเด็กเสิร์ฟอ่ะมาเติมกาแฟให้หรือว่ามาชงเหล้าให้นะครับแล้วก็ประมาณว่า เทเหล้าใส่ไปช็อตสองช็อตแล้วเราก็จะแบบ อันนี้เข้าใจ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ ปั่นจนสปอนเซอร์อยากถอนตัวแล้ว I have ซี พี ยู R โอเค คอมผมหกปีแล้วพี่ ดีไม่ดีเดี๋ยวผมไปอุดหนุน
อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆต้องซื้อที่ไหนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฮือกหายใจแปบติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยร้านรับจำนำ
อือหือ อืม
ให้พ่อมึงเถอะไปซื้อร้านรับ
ลุงเอครับคอมดีๆต้องซื้อที่ไหนครับติ๊กตอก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 ที่แอดไว้
<laughs>
สัตว์สัตว์รับจำนำ
หาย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 แอแอแอ
เออแต่ละตัวเขาก็ไปประสาทแดกแล้ว
อ่า TikTok I give you นะครับ โอ้ยตายเป็นผม
หายหายหาย
ผมเจอแบบนี้
นะ
ซื้อที่ไหนนะติ๊กตอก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 
ผมก็ปวดหัว
ไออะไรนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยพ่องรึงตาย
ไอ ไปเฉลยกับพ่อไม่สัตว์ไป
คอมที่ดีต้อง I have ซอยจุ
I have ซอยจุพ่อมึงนั่งแดกกันไปเลยแต่ทีเนี้ย I have ซอยจุกูจะรู้ไอ้เหี้ย
ฝากถามพี่เปาทีครับว่ามีเคสคอมรูปคุกวยลุงเอไหม คอมดีๆต้องที่ I have จิป
จิบพ่อมึงเหอะแม่งกูว่าสปอนกูทุดงอีกแล้วไอสัตว์เนี่ยกูไม่แปลกใจหรอกที่เขาเข้ากัน
อ๋ออ่า
วันสองวันแล้วเขาออกอ่ะมึงเชื่อไหมไม่มีใครอยู่กับกูนานหรอกนะทรงนี้
อยาก คอมดีๆต้องที่ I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 
อ่า
ไอ
สัตว์เอ้ยลืม
ไอสัตว์เอ้ยลืมนะครับนะ
<laughs>
คอมดีๆต้องไอไอไอสัตว์ลืม
โอเค อ่า <coughs> เออพี่เปาครับ ถ้า ถ้าพี่เปาเอ่อได้ดูคลิปนี้ของผมเนี่ยคอมผมมัน อายุค่อนข้างนานแล้วนะครับผมซื้อตั้งแต่ก่อนลูกผมเกิด ตอนนี้ลูกผมอนุบาลสามเนี่ยจะขึ้นปหนึ่งแล้ว ซึ่งมันก็ไม่น่าจะไหวนะครับ ผมอยากอุดหนุนพี่เปานะครับ โอเคไหมถ้าถ้าถ้าพี่เปาได้ดูนะครับ หรือว่าถ้าใครแชร์ให้พี่เปาได้เห็นนะครับ มัน น่าจะถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนคอมใหม่แล้ว ไม่งั้นก็อัปเกรดใหม่แล้ว น้องธนดลแสนสนอ มีมเก่าละ แต่ก็หาปนดุ้งอยู่ดีอา หาอะไรมาให้กูดุ้งอีกแล้ว ครั้งที่ดาวตกครับพี่ชีส อาร์ จี บี ไปอยู่วันพุธเต่าลอยได้ อีหยังคือวันพุธเต่าลอย เออ กูงงตั้งแต่ดาวตกแล้ว <laughs> โอเค อันนี้ผมเคยดู ผมเคยดู อืม อดได้ส่วนลดเลย ผมซื้อแว่น OPHTUS มาใช้ ลืมใส่โค้ดชีวาส เอ่อเพราะ โอเค ออกไปแล้วไหม ส่วนครั้งที่สามสิบแปดครับ พี่ที่ชอบนั่งคอยแสวงหาแต่มี น้องๆนี่แหละ ส่งมาให้ผมแหมแต่อาจจะอาอาจจะได้ไล่ไปลงวันอาทิตย์ ไม่อะตัดทันมันก็ลงวันนี้แหละ คลิปหกวิเองเหรอ ไม่มีเสียงด้วย แล้วเอ้ย ไอ้นี่ขนาดไม่มีเสียงนะ อ่าโอเคมี jump scare เพราะว่าต่อไปผมจะใส่เสียง น้องไม้ส่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่าแจแจขอออกนะครับพี่คนที่ชอบเอากะละมังเรืองแสงมาใส่หู ไอ้นี่ขันยังไม่ได้เลยโอเค เขาเรียกว่า before disaster meme เนี่ยครับ คือก่อนที่มันจะเกิดแบบว่า อ่ะดู เอา <laughs> เอ้ยไม่ใช่ว่ะ โอเคผมเดาผิด ถ้า before disaster meme เนี่ยครับก็คือ เงินเงินเงินเนี่ยแล้วน้องแม่งเอาตีนไปเหยียบเกียร์ เสร็จปุ๊บรถมันจะพุ่งลงคลองอันนี้คือที่ผมเดา ซึ่งผมก็เดาผิดผมบอกแล้วว่าผมเดา ผมไม่ได้สปอยมา น้องวีรพัฒน์ครั้งแรกครับอะไรคือ เอส ซี พี สองสามศูนย์ อ่ามันคือตัวอะไรอ่าเดี๋ยวผมไป Google ทีหลังแล้วกัน
สามสิบ ใจเกเรคือฉายาของ The Gayest Man
เสียงพี่ เคนี่หว่า
หรือผู้ชายที่เก๋ที่สุดที่มีลักษณะเป็นหนุ่มอายุราว สามสิบ ปี มีบุคลิกดี หน้าตาดี นิสัยร่าเริง ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น เอส ซี พี สองสามศูนย์
อ๋อพี่เคนี่หว่า ใครรู้จักนะครับพี่เคโอเคยูไลท์อ่ะ ก็เป็น ถ้าพูดถึงในวงการก็เพื่อนสนิทกันเนี่ยครับ เอาความจริงในวงการผมก็สนิทกับอีกหลายคนนะเพราะฉะนั้นอันสุดท้ายแล้ว น้องเฟิร์สพุ่มมากครั้งแรกครับอย่าบอกว่า เอ่อเอาวีนะ เอาทำทำไม
เออเออเห็นไหมเออเออ เออ
เออ
เออจะได้นี่
ทำไมผมชอบชอบเนนองค์ข้างหลังมากกว่าวะ มันเป็นอะไรลูก เออเออเออต้องต้องต้องถามว่าเป็นอะไรเนน ไม่ ทำไมผมฟังรู้เรื่องอ่ะ
เอียนใหญ่นะ
เพื่อนบ้านเหรอ
อ๋อเรื่องหน้าตา
cho cái hàng dâu cho cái dâu mà đi
อ่าเพื่อนบ้านชัวร์นี่แบบ
เออจะได้เออ
เออผม เออ ผมสะดุดตาเนนรูปข้างหลังมากกว่านี้ครับแต่ อันนี้น่าจะหัวร้อนแหละน่าจะเล่นเกมแหละผมว่าหรือเปล่าวะ หรืออาจจะอกหัก อกหักตอนเป็นเนนนี่นะ อ๋อ เดาอะไรได้หลายอย่างมากนี่ครับเพราะฉะนั้น ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาน้ำตาไหลเลยกูเนี่ย อาทิตย์นี้ใช้ได้ ถือว่าไปอยู่วันพุธได้แค่ มีมสองมีมนะครับที่เหลือคือ good job เยี่ยมมากนะครับ ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้